เรามาดูไฮไลท์กันเลยนะครับ เริ่มจากลูกแรกนะครับลูกนี้ต้องบอกว่ากัตโปนะครับทำดีเลี้ยงจี้เข้ามานะครับทางกาบซ้ายนะครับแล้วจ่ายเข้ากลางให้แม็กอลิสเตอร์ เกือบจะเสียบอลแล้วนะครับแต่สกัดเข้าทางเคอร์เกตวิ่งมานะครับทางซ้ายแล้วก็ตบเข้ามาตรงกลางเคอร์ติโจนมาแต่ใสแปรเข้าไปครับลูกนี้เสียบคานอย่างสวย หลังจากนั้นนะครับลูกที่2นะครับกัตโปอีกแล้วนะครับข้ามฟากมาทางด้านขวาซาร่าดูครับโอ้โหจ่ายลูกนี้ไผเสียวท่านแหละครับจุดนัดพบโซโบวิ่งมาซัดเต็มข้อลอดเต็มแข้งอีขวานะครับเสียบมุมเข้าไปนะครับสวยงามนะฮะ และลูกที่3นะครับปิดกล่องซาร่าซัดจุดโทษนะครับเต็มคอตะไคร้เกือบขาดครับเกือบสามเหลี่ยมพี่น้องเรียบร้อยมุนอีปีเบิด 3-0 พูนสวัสดิ์ มันต้องจังซี่พี่น้องมันต้องจังซี่นี่คือลิเวอร์พูลเลยนะครับนี่คือลิเวอร์พูลที่เราอยากจะเห็นเล่นในการเข้าทำแบบนี้เลยจริงๆนะฮะเกมรุกคมกริบนะครับการประสานงานสมบูรณ์แบบ วันนี้นะต้องยอมรับเลยนะครับว่าการวางหมากของอาร์เนอ สล็อตยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะสมบูรณ์แบบตั้งแต่ต้นจนจบเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องบอกว่าโซโบเคอร์ติสโจน เคอร์เกตร่างทองนะครับส่วนโมซาร่าก็ ลบคำวิจารณ์ได้นะครับวันนี้เป็นคนยิงจุดโทษแล้วก็ยังมีแอสซิสต์สวยๆให้ด้วยนะครับ ส่วนสิ่งที่น่าเสียดายนั่นก็คือลิโอเอ็นกูโมฮาของเรานะครับท่านผู้ชมโอ้ยกำลังสีอันได้ฉลองยิงประตูสุดสวยนาทีที่ 80 นะครับแต่ว่าดันถูกยกธงเป็นลูกล้ำหน้านะครับโอ้โหแต่ก็ดูจากภาพช้านะครับก็ ก้ำกึ่งนะครับแต่เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นศึกนะครับไม่มี VR นะครับก็น่าเสียดายแทนน้องจริงๆนะครับ ส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่ เห็นแล้วน้ำตาจะไหลนะครับนั่นก็คือการได้เห็นเทรนนีโอนี่และคาวินแรมซี่ได้ลงเล่นในนาทีที่ 89 ของเกมนะฮะเฮ้ย ดาวรุ่งก็ได้ส่งลงเล่นนะครับในช่วงท้ายนะฮะ เรามาดู 5 ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลลิ่วรอบ 5 เปิดบ้านถล่มไบรตันไป 5-0 นะครับ กุนซือเฮลเซเลอร์ของไบรตันอาจจะโดนปลดนะครับท่านผู้ชมดูแล้วนะฮะ ผลงานไม่ดีเอาเสียเลยนะครับ เราไปเริ่มต้นที่ประเด็นที่1นะครับวันนี้ต้องบอกว่า King of Egypt คลาสไม่มีวันตาย ซาลาห์ในวัย 34 ปีนะครับ เป็นเพียงแค่ตัวเลขวันนี้โมซาลาห์ยังคงไร่มนทำลายล้างแนวรับคู่แข่งได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดการประสานงานที่ไร้ที่ติทำให้สาวกเดอะคอป เห็นเหมือนได้ย้อนวันเวลาสู่ ช่วงเวลาที่เขารุ่งโรจน์ที่สุด 1 ประตูกับ1แอสซิสต์ในเกมนี้นะครับคือหลักฐานชั้นดีว่าทำไมเขาถึงยังคงเป็นสมบัติอันล้ำค่าแห่งเมอร์ซี่ไซด์นะครับ วันนี้ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับสุดยอดนะครับบังโมของเรา ประเด็นที่2นะครับ เคอร์ติส โจนคำตอบที่ดังกว่าเสียงวิจารณ์ วันนี้ยอดเยี่ยมนะครับยิงได้1ลูกกลบเสียงวิจารณ์ไปเลยตามการเครื่องหมายคำถามเรื่องสัญญาฉบับใหม่นะครับเคอร์ติส โจนเลือกใช้เท้า พูดแทนปากมิดฟิลด์สเกลเซอร์รายนี้โชว์ฟอร์มระดับ masterpiece ทั้งการ pressing ที่ดุดันและการผ่านบอลที่คมกริบประตูที่เขาทำได้ไม่ใช่แค่แต้มบน scoreboard นะครับแต่คือการส่งสัญญาณเตือนถึงบอร์ดบริหารว่าอย่าปล่อยให้เพชรเม็ดนี้หลุดมือไปนะฮะ สุดยอดนะครับสเกลเซอร์ของเรายอดเยี่ยมจังหวะสอดขึ้นไปยิงนะครับโอ้โห จมูกเนี่ยได้กลิ่นคาวเลือดเลยนะครับสุดยอดจริงๆนะครับเกิดที่จวน ประเด็นที่3นะครับ รอยร้าวในสนามเสียงตัดพ้อของตัวสำรอง แม้จะชนะขาดนะครับแต่ว่าบรรยากาศในซุ้มม้านั่งสำรองกลับดูมาคุอย่างน่าประหลาดนะครับ ลีโอเอ็นกูมูฮาเพชฌฆาตวัยทีนที่แฟนๆอยากจะเห็นลงตัวจริงกลับถูกส่งลงมาเพียงช่วงท้ายเกม แม้จะโชว์ความจี๊ดจ๊าด จนส่งบอลสู่ก้นตะข่ายได้ ก่อนที่จะถูกริบคืนนะครับว่าเป็นลูกล้ำหน้า แต่มันก็นำมาซึ่งคำถามใหญ่ สล็อตกำลังกักขังพรสวรรค์ของเด็กคนนี้อยู่หรือไม่ ส่วนมามาร์ดาชิวิลีครับ ในด่านป้ายแดงที่ย้ายมาเพื่อเป็นมือหนึ่งกลับต้องนั่งตบยุงดูอลิซงเบเกอร์ ลงเฝ้าเสาแม้ในรายการบอลถ้วยที่ควรเป็นโอกาสของเขานะครับ ก็ต้องบอกว่า ไม่ได้ลงเนี่ยเพราะว่า สล็อตต้องเน้นนะฮะมันก็เลยโอ้โหต้องจัดชุดเต็มระบบลงเล่นนะครับดูแววตามามาร์ดาชิวลี่นะครับน่าสงสารจริงๆนะฮะ เราไปที่ประเด็นที่4นะครับ เกมเดิมพันอันตรายของสล็อต เขาเคยบ่นเรื่องโปรแกรมเตะนะครับแต่กลับไม่ rotation ใน ค่ำคืนที่หนาวเหน็บ สล็อตกลับเลือกส่งชุดใหญ่ไฟกระพริบลงสนามรวมถึงอาริซงเบเกอร์ที่เพิ่งฟื้นตัว ชัยชนะครั้งนี้ก็คือการเดิมพันที่ ได้คุ้มเสียหรือไม่แต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า หากมีใครต้องสังเวยอาการบาดเจ็บเพิ่มสล็อตจะไม่มีข้อแก้ตัวใดๆในงานแถลงข่าวครั้งต่อไปแน่นอนนะครับ วันนี้จัดเต็มระบบจริงๆนะฮะ โอ้เป็นหัวแบบมีความสุขพี่น้องเมืองดีล่ะเขียวไว้เหมือนได้มีความสุขคักเนาะหวานเจี๊ยบเนาะหวานเจี๊ยบ ต่อไปนะครับประเด็นที่5ขุมกำลังฮังการีที่แอนฟิลด์ต้องสยบ โอ้ยว่าแต่พ้นโทษแบนมาโซฟอร์มดีลวด โซบอสไลในวันที่แข่งใหม่นะครับรายอื่นได้รับแสงไฟแต่ผู้ปิดทองหลังพระที่แท้จริงคือคู่หูฮังการีน โดมินิกโซบอสไลนะครับยังคงมาตรฐานระดับ Player of the Year ขับเคลื่อนแดนกลางได้อย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนมิลอนเคอร์เกตแบ็กซ้ายสายบู๊ที่เริ่มกลายร่างเป็นพิทบูแห่งแอนฟิลด์ความดุดันในการเข้าปะทะของเขาเริ่มทำให้แฟนบอลลืมชื่อรุ่นพี่คนก่อนๆไปได้เลยนะครับ สุดยอดครับมื้อนี้ฮังการีแพ็คคูครับเล่นดีหลายพี่น้องเอ่ย ต่อมาครับเรามาดูตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลในเกมนี้กันหน่อยนะครับจากสื่อ This is Anfield นะครับส่วน 5 ประเด็นเมื่อกี้ก็มาจาก This is Anfield นะครับเขาได้วิเคราะห์เอาไว้ เราไปดูตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลกันเลยนะครับไปเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูนะฮะ นั่นก็คืออาริซงเบเกอร์ได้รับไป7คะแนน งานไม่หนักมากนักนะครับวันนี้ท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บที่แอนฟิลด์แต่ยังคงมีสมาธิได้อย่างดีเยี่ยม เซฟสำคัญลูกยิงของดิโก้โกเมสช่วงท้ายครึ่งแรกแม้จะมีช็อตหวาดเสียว ตอนโดนไล่บีบพื้นที่แต่โดยรวมถือว่ามาตรฐานสูงเช่นเคยนะครับ ได้รับไป7นะครับสำหรับอาริซง ต่อไปนะครับเป็นเคอร์ติสโจนได้รับไปถึง9คะแนนนะฮะสุดยอด ถูกเซอร์ไพรส์ให้ลงเล่นในบทบาทแบ็คขวานะครับเพื่อเปิดทางกับโซบอสไลน์คุมกลางและเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับโจนทำประตูเบิกร่องจากการสอดเข้าในอย่างชันฉลาด เกมครึ่งหลังนะครับเขายังขยับขึ้นไปเล่นเป็นเบอร์10แต่ก็แสดงเห็นถึงความสารพัดประโยชน์ที่น่าทึ่งนะครับ สุดยอดนะครับเคอร์ติสโจนเนี่ยได้รับไปถึง9คะแนนนะฮะ ต่อไปนะฮะ เป็นอิบไรมาโกนาเต้ ได้รับไป7คะแนนนะครับ วันนี้นะครับก็ประสานงานกับเวอร์จิลฟันไดได้อย่างปึกแผ่นนะครับมีช็อตเคลียร์จังหวะบอลอันตรายได้สวยๆเลยนะฮะ งานนี้ วันนี้นะครับงานถือว่าไม่ตึงมือนัก ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างไร้ที่ตินะครับได้รับไป7คะแนนนะครับขอให้ต่อสัญญากัน โดยเร็วที่สุดกับลิเวอร์พูลนะครับสำหรับ โกนาเต้ ต่อไปนะครับเป็นเคอร์ ต่อไปขออภัยนะครับต่อไปนะครับเป็นเวอร์จิลฟันไดได้รับไป7คะแนน วันนี้นะฮะกัปตันทีมเล่นด้วยความเยือกเย็นนะครับลูกกลางอากาศยังคงกินขาดและมีการวางบอลยาวที่แม่นยำเพื่อเปลี่ยนแกนจากหลังไปหน้าช่วยทีมครองบอลครองเกมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ มาตรฐานเดิมได้รับไป7คะแนนนะครับเวอร์จิลฟันได ต่อไปนะเป็นมิลาเคอร์เกตได้รับไปถึง9คะแนนนะครับแล้วก็เป็น Man of the Match ด้วยนะครับก็เป็นหนังสือ This is Anfield ให้ Man of the Match เลยนะครับ โดดเด่นที่สุดในสนามนะครับแบ็ครายนี้แสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นในการเติมเกมรุก เขานะครับมีส่วนร่วมกับประตูแรกจากการเคาะบอลที่เฉียบคมให้กับเคอร์ติสโจนและเกือบที่จะมีชื่อทำประตูด้วยตนเองหลายครั้งความนิ่งและความเก๋าเกมของเขาพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน ในฤดูกาลนี้นะครับเอาละครับเริ่มเครื่องติดแล้วฮะมิลาเคอร์เกตนะครับได้รับไป9คะแนนและเป็น Man of the Match นะครับเป็นสื่อ This is Anfield ให้นะฮะสุดยอด ต่อไปนะฮะเป็นโดมินิกโซบอสไล โซบอสไลได้รับไป 8 คะแนนนะครับ ปลดล็อกประตูที่ 10 ของตัวเองในสีเสื้อลิเวอร์พูล ได้สำเร็จนะครับจากการจบสกอร์ที่เด็ดขาดวันนี้เขาดูเต็มไปด้วยความมั่นใจขยันวิ่งไล่บอลและเป็นฟันเฟืองสำคัญในแดนกลางที่ไบรตันรับมือไม่อยู่นะฮะโอ้โหฤดูกาลนี้แบกจริงๆนะครับต้องบอกว่าโซโบนะครับดีกับทุกเกมเลยนะครับยังไม่เห็นไม่เล่นดีเลยครับโหดสุดๆต่อไปนะครับ เป็นทางฝั่งของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับก็ได้รับไป 8 คะแนน จัดการจราจรในแดนกลางได้อย่างเนียนตาเป็นนักเตะที่มีสถิติการจับบอลมากที่สุดในสนามร่วมกับโจนนี่คือฟอร์มที่แฟนหงแดงอยากจะเห็น จากเขาในทุกๆสัปดาห์นะครับ เริ่มดีขึ้นนะครับแม็กอลิสเตอร์ ต่อไปนะครับเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าได้รับไปถึง 9 คะแนนนะครับ เผาเครื่องฟูดิคาดิโอกรูจนเสียรูปขบวนซาร่าใช้ทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งข่มขวัญคู่แข่งแถมยังโชว์คลาสด้วยการจ่ายบอลจังหวะเดียวด้วยเท้าขวาให้กับโซโบ ยิงประตูที่ 2 ก่อนจะปิดกองด้วยจุดโทษที่ทรงพลังหน้าอัฒจันทร์เดอะคอปนะครับ โอ้โหวันนี้ยอดเยี่ยมครับบังโมทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับเขากลับมาแล้ว ต่อไปนะฮะเป็นฟอเรนเวียตได้รับไป 7 คะแนน มีจังหวะวูบวามให้เห็นตามมาตรฐานนะครับแม้จะไม่ได้โดดเด่นเท่าเกมก่อนๆแต่การเคลื่อนที่ของเขาก็ช่วยดึงตัวประกบและเปิดช่องให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ง่ายขึ้นถูกถอดออกไปพักเมื่อเกมขาดไปแล้ว 3-0 นะครับ มาตรฐานเดิม คนต่อไปนะเป็นโคดี้กัปโปนะฮะลูกรักก็ได้รับไป 7 คะแนน ทำงานหนักทางฝั่งซ้ายและลงมาช่วยเกมรับได้ดี จังหวะวางบอลยาวให้ซาร่า นำไปสู่ประตูที่ 2 คือจุดเปลี่ยนสำคัญเป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเคียซ่านะครับได้ลงตัวจริงเลยนะครับเกมนี้ ได้รับไป 7 คะแนนนะฮะ ได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแม้จะขยันและพยายามหาจังหวะจบสกอร์แต่โชคยังไม่เข้าข้างลูกยิงในครึ่งแรกของเขาไม่ถนัดถนีนักอย่างไรก็ตามนะครับความทุ่มเทของเขายังคงได้ใจแฟนๆอยู่เสมอนะครับ เคียซ่าได้รับไป 7 คะแนนนะฮะ ต่อมานะครับเรามาดูตัวสำรองที่ถูกส่ง ลงมาในสนามกันหน่อยนะครับก็ ไล่ตั้งแต่ โจโกเมสนะครับแทนฟลอเรนเวียนในนาทีที่ 71 นะครับ ก็ ลงมาทำตาม หน้าที่ของสล็อตมอบหมายให้ได้อย่าง ไร้ที่ตินะครับก็มาช่วยแพ็กเกมให้แน่นหนามากขึ้น คนต่อไปนะครับเป็นฮูโก้เอเกติเก้นะครับลงมาแทนเกียซ่าในนาทีที่ 77 ได้รับไป 6 คะแนนนะครับ ยังไม่ค่อยได้สัมผัสบอลมากเท่าไหร่ลงมาในช่วงท้ายนะครับได้รับไปแค่ 6 คะแนนถือว่าไม่มีความผิดพลาด ส่วนลิโอเอ็นกูโมฮานะครับแทนซาร่าในนาทีที่ 77 ได้รับไป 7 คะแนน วันนี้วูบวาบนะครับน่ากลัวเลยเวลาน้อยไปหน่อยนะครับน่าเสียดายลงมาแล้วก็สร้าง Impact ทางด้านซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับมีความวูบวาบให้เห็นแล้วก็น่าเสียดายจังหวะที่ยิงประตูได้นะครับแต่กลับเป็นลูกล้ำหน้านะครับยิงอย่างสวยเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าในศึก FA คัพเนี่ยไม่มี VAR ด้วยนะครับ ต้องดูจากภาพช้าแม่งก้ำกึ่งจริงๆนะครับโอ้โหน่าเสียดายไม่งั้นเฮสุดเสียงได้ดังกว่านี้แน่นอนนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็ คือเทรนนิโอนี่นะครับแทนเคอร์ติส โจนในนาทีที่ 89 ไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับลงมา ช้าเกินไปนะครับช่วงท้าย อีกคนหนึ่งก็คือคาวินแรมซี่นะครับลงมาแทนแกปโปในนาทีที่ 89 นะครับ ก็เหมือนกันไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับลงมาช้าเกินไป ส่วนตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้นะครับก็มีมามันดาชิวิลี่โรเบอร์สันกาเฟนแบก แล้วก็มอริสันนะครับ ตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้นะครับ ส่วนตัดเกตอาร์เนอร์สล็อตนะครับว้ายคือยิ้มอันเขียวเหลืองแถวพี่น้อง โอ้ยเพิ่นมีความสุขพี่น้องอ้าวเกมนี้ยอดเยี่ยมเด้อกูยองมึงแน่เกมนี้นะฮะ ก็วางแท็กติกมาดีสุดๆนะครับ คะแนนความสามารถอาร์เนอร์สล็อตได้รับไป8เลยนะครับ อาร์เนอร์สล็อตวางหมากได้อย่างชันฉลาดนะครับการเลือกใช้ทีมชุดผสมที่เน้นความแข็งแกร่งช่วยให้ทีมผ่านเข้ารอบต่อไปได้อย่างไร้กังวล การขยับโจนไปเล่นแบ็คขวาคือ masterstroke ของเขาในวันนี้แม้อาจจะเปลี่ยนตัวสำรองดาวรุ่งลงมาช้าไปนิดแต่ภารกิจต้องชนะในบอลถ้วยปีนี้ถือว่าบรรลุเป้าหมายอย่างสมบูรณ์นะครับ ได้รับไป8คะแนนเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นยิ้มหวานคักหวายกูเห็นมึงยิ้มคักกับมือนี่ละแต่กี้นะ อันยออยู่ว่าสั่นพี่น้อง บทสรุปนะครับลิเวอร์พูลของเราก็ทำได้สำเร็จนะครับ ผ่านเข้าสู่รอบ5เปิดบ้านถล่ม ไบรตันไป 3-0 นะครับวันนี้คิงโมยอดเยี่ยมนะครับทุกคนเล่นดีนะครับแล้วก็โซโบก็ มีประตูสวยๆให้เห็นนะครับซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะครับส่วนที่น่าเสียดายก็คือลูกยิงของเอ็นกูโมฮาไม่ได้ประตูนะครับเป็นล้ำหน้าแล้วก็มีเรื่องเสียดายนั่นก็คือเรื่องของดาวรุ่งนะครับที่ยังคงต้องรอโอกาสต่อไปนะครับ นี่คือหลังเกมลิเวอร์พูลของเรานะครับเข้ารอบ5ในศึกเอฟเอคัพได้สำเร็จส่วนนัดต่อไปนะฮะก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เราจะ บุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับซึ่งก็จะ ลงเล่นกันในค่ำคืนวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ มีเวลาได้พักนะครับ โอ้ยเต็มๆเลยนะฮะหลายวัน แล้วไม่เป็นไรครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับลิเวอร์พูลเข้ารอบได้สำเร็จนะครับ วันนี้สุดยอดนะครับมีความรู้สึกยังไงพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ